มาแล้วนะครับ ตัวเดียววันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ มาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษนะครับในรอบชิงชนะเลิศครับ เมื่อประวัติศาสตร์รออยู่ครับ ใครจะได้จารึกชื่อที่เวมบลีย์กันครับ ระหว่างคริสตัลพาเลซกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ พาเลซเนี่ยเข้าชิงเป็นครั้งที่สามนะครับ แต่ว่า สอง ครั้งก่อนหน้านี้แพ้ให้กับ สอง ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับ แต่ว่ารอบนี้เขามาอย่างดุดันนะครับ ยิงได้ สาม ลูกทุกเกมใน สาม รอบหลังสุดนะครับ เสียแค่ประตูเดียวครับจาก ห้า นัดในรายการนี้ สไตล์ของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เองเน้นคมบวกรัดกลุ่มนะครับ ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองชิง เอฟ เอ คัพมาแล้ว สาม ปีติดนะครับ หวังจะล้างแค้นที่แพ้แมนยูในรอบชิงปีก่อนครับ แม้ว่าปีนี้ฟอร์มอาจจะหล่นไปบ้าง แต่ยังไร้พ่ายมา สิบ เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมาในเกมล่าสุด แต่วันนี้นั้นแน่นอนว่าจะเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ยิง สอง ประตูขึ้นในทุกนัดของ เอฟ เอ คัพปีนี้ ความคมแนวรุกเองยังคงจัดจ้านเหมือนเดิม เจอกัน หก นัดหลังสุดเองมีสกอร์ทั้งคู่ ห้า เกมนะครับ รวมถึงมี สี่ ประตูขึ้นไปแทบทุกนัด พาเลซเองไม่เคยชนะซิตี้มา เจ็ด นัดติดนะครับ แต่เคยยิงนำก่อนหลายครั้งครับ หากว่ารับลึกแล้วสามารถสวนกลับตามจังหวะได้ อาจมีลุ้นเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้เลย แต่ซิตี้เองก็มีประสบการณ์รอบชิงที่เหนือกว่าเก๋ากว่าเห็นๆครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมวันนี้แล้วขอเชียร์ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะชนะที่ สองหนึ่ง หรือว่าสามารถปิดเกมได้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วคว้าแชมป์ปิดฤดูกาลตามเป้านะครับ หากใครชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับ แนวนี้เลยสามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะครับ